มาแล้วตัวช่วยธิดาในการไลฟ์แล้วก็ถ่ายวิดีโอต่างๆนะคะ เป็นไมค์บลูทูธนะคะ รุ่น K ไนน์ นะคะ ซึ่งที่ไม่มีพลาสติกหุ้มคือแกะออกมาใช้แล้วนะคะ อ่า พอดีได้ชุดไฟมาก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดูว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ มีตัวไมค์แล้วก็ตัวรับสัญญาณ แล้วก็สายชาร์จนะคะ แล้วก็ตัวกล่องที่เก็บไมค์นะคะ อันนี้เป็นออปชั่นเสริมนะคะ สั่งซื้อเพิ่ม มีอยู่ในแพ็กเกจนี่แหละ ใครสนใจที่ต้องการใช้ตัวไมค์บลูทูธนะคะ ก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ธิดาเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงในการตั้งค่านะคะ สำหรับเครื่อง Xiaomi หรือ Realme นะคะ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมเลื่อนมาด้านล่างนะคะ การเชื่อมต่อ โอ ที จี ต้องคลิกเข้าไปทางขวานะคะ อ่า สถานะของไมค์จะเป็นสีเขียวนะคะ ถึงจะเชื่อมต่อได้นะ